ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ร้านมีดสวยมีดคมมีดใช้งานเกษตร มาเปิดการขายมีดทั้งหมด สิบ เล่มนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันคืนไฟตามสูตร ค่ะเล่มที่หนึ่งนะคะ เล่มที่หนึ่งความยาวของใบมีด เก้าจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้าม ห้าจุดเจ็ด นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุง ปักหมุดโมเสกสวยงามค่ะ กระทัดรัดดีนะคะเล่มนี้ใบมีดผิวไฟค่ะ เล่มที่หนึ่งราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ ค่ะ เล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองความยาวของใบมีด เก้าจุดสี่ นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดหก นิ้ว เป็นด้ามไม้มงคลปักหมุดโมเสกครบสวยงามค่ะ กระทัดรัดเหมือนเล่มที่หนึ่งค่ะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ เล่มที่สามค่ะ เล่มที่สามความยาวของใบมีด สิบจุดสอง นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดหก นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลายนะคะ สวยงามค่ะ ปักโมเสก หมุดโมเสกครบค่ะ ค่ะ เล่มที่สามราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ โบวี่สวยๆเลยค่ะ เล่มที่สี่นะคะเล่มที่สี่ความยาวของใบมีด สิบจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดหก นิ้ว เป็นด้ามไม้ พยุงลายสวยมากค่ะ ใบมีดแต่งลายศิลปะค่ะ แต่งสันนิดนึงค่ะ สวยมากเล่มนี้ค่ะ เล่มที่สี่ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งค่ะ เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งนะคะ เล่มที่สี่ค่ะ เล่มที่ห้านะคะ เล่มที่ห้าความยาวของใบมีด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดเจ็ด นิ้ว เป็นด้ามไม้ พยุงลายสวยค่ะ ปักหมุดโมเสกครบ แต่งสันสวยงาม สวยมากค่ะ เล่มนี้ราคา เล่มที่ห้าราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งจ้า สวยนะคะ เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งนะคะ เล่มนี้ค่ะ เล่มที่หกค่ะ เล่มที่หกความยาวของใบมีด สิบจุดสี่ นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลาย สวยมากค่ะเล่มนี้ค่ะ เล่มที่หกราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งค่ะ สวยนะคะ ปักหมุดโมเสกสวยงามค่ะ เล่มที่หก สวยมากค่ะ เล่มที่เจ็ดนะคะ เล่มที่เจ็ด ความยาวของใบมีด สิบจุดเจ็ด นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดหก นิ้วนะคะ ค่ะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุง ลายสวยมาก ปักหมุดโมเสกครบเลยค่ะ เล่มที่เจ็ด ปลายจะออกแหลมๆหน่อยนะคะ ใบมีดทำลายศิลปะแต่งสันสวยงามนะคะ เล่มที่เจ็ดราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งค่ะ เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งค่ะ ค่ะเล่มที่แปดนะคะ เล่มที่แปดความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลาย ปักหมุดโมเสกครบสวยงามค่ะ ฟันหนักได้นะคะ เล่มนี้สวยมาก เอาลดให้ค่ะ ราคาพิเศษ แปดร้อยเก้าสิบ รวมส่งค่ะ เล่มที่แปด แปดร้อยเก้าสิบ รวมส่งนะคะ เล่มนี้เป็นมีดแคมป์ พกพาเดินป่า ฟันไม้ได้ทุกเล่มนะคะ ค่ะเล่มที่เก้าค่ะ เล่มที่เก้าความยาวของใบมีด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้า มิลนะคะ เล่มนี้ ค่ะ ตัวด้าม ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลายค่ะ เป็นมีดแคมป์ใบลงลายนะคะ พิเศษเหมือนกันค่ะ เล่มนี้ราคา แปดร้อยเก้าสิบ รวมส่งค่ะ เล่มที่เก้า แปดร้อยเก้าสิบ รวมส่งนะคะ ค่ะ เล่มที่สิบนะคะ เล่มที่สิบ ความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ เป็นใบขัดขาว มีดแคมป์ใบขัดขาวสวยงามค่ะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลายนะคะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ รวมส่งค่ะ พิเศษแล้วนะคะ ลดให้ปกติราคา เก้าร้อยแปดสิบ รวมส่งค่ะ สนใจแอดไลน์ได้เลยค่ะ